สวัสดีครับ มาพบมาพ้อกับผม บ่าวสารคามสามคอร์ดครับผม ครับ แลงนี้ครับผม ได้ก้อยขมๆแซ่บๆคือเก่าแล้วครับผม มากินนำกันครับ เป็นตาแซ่บบ่ครับพี่น้อง มาเด้อ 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 ขาดบ่ได้ก็คือเก่าล่ะครับผม ข้าวเหนียวครับ เต็มกล่องเลยมื้อนี้ครับผม คิดอยากไว้ทางล่างคือเก่า ผักกับผักแกล้มก็มีไอ้โหระพาครับผม โหระพา แล้วก็ผักไอ้สลัดกรอบ แล้วก็ผักกาดน้อยหนึ่งครับผม มา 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 กินกันเลยครับผม บ่ได้กินโดนเด้เมนูนี่ <laughs> โดนๆกินเทื่อครับผม ก้อยขมๆ กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆ โอ้ย เข้ากัน ครับ อื้อหือ แกล้มกับผักหลายๆ แซ่บครับ อื้อหือ อื้อหือ ขออภัยสำหรับคนที่บ่กินดิบด้วยครับผม เต็มปากเต็มคำ ของแซ่บอยู่กับผู้มัก กินผักหลายๆ จั่งซ่อยย่อย แซ่บ แซ่บ พี่น้องได้หยังกินแลงกะเม้นมาบอกกันได้เด้อครับผม อุ้ย มามามาพี่น้อง แซ่บๆนำกัน แซ่บๆคือเก่าครับผม